ตอนมีลูกนี่มุมมองชีวิตเปลี่ยนทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ผมพูดตรงๆนะ ผมจะบอกว่าผมรักเมียผมขนาดไหนก็แล้วแต่ ยอมรับว่าผมรักตัวเองมากกว่าเมีย อันนี้เรื่องของสัจธรรมของความจริงว่าเรารักตัวเองมากที่สุด แต่ตั้งแต่ลูกมันเกิดมาเนี่ยไอ้ความรักที่เรามีให้ไอ้เด็กคนนี้มากกว่าชีวิตเราอีก วันนี้นี่แบบเฮ้ยผมตายแทนเด็กคนนี้ได้เลยครับ
มีหลายอย่างที่พี่ทำกับพี่หอยด้วยใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
เอาจริงๆเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ ผ่านมรสุมกับพี่เยอะมาก เปรียบเสมือนเนื้องอกที่ติดตัว
โอ
ที่ส้ลัดเท่าไหร่ก็ไม่หลุด
ว้าว ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตพี่ใช่ไหมครับ เพราะว่ารายการ Hollywood Game Night มาอยู่ที่ Mono ยี่สิบเก้า แล้ว
ถูกต้องนะครับ เราได้ย้ายมาเรียบร้อยแล้วต้องขอบอกเลยว่าเป็นรายการที่สนุกมากๆ ทุกวันอาทิตย์นะครับผมสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง Mono29 แห่งนี้
อือหือ
Mono ยี่สิบเก้า คุณจะได้เจอกับรายการที่สนุกที่สุดในโลก ไม่มีอะไรเกินกว่านี้อีกแล้วกับ
ว้าว
Hollywood Game Night Thailand